ทอดใส่มะเขือเทศจ้ะเพื่อนๆใส่หอม นะ แม่น้อยสิกินกับข้าวเหนียวจ้ะ แม่น้อยเบิ่งข้าวเหนียวกันว่ามันสุกไป ร้อยไข่เจียวนี่โอ้ดีมากเลยจ้ะเพื่อน ขนมเตรียมท้ายข้าวเหนียวกันจ้ะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะจ้า ปิ้งข้าวเหนียวกัน ข้าวเหนียวก็ขึ้นสุก หายห่วยๆจ้ะ ทอดไข่เจียวจ้าเพื่อน ใส่มะเขือเทศ ใส่หอมจ้า อู้ เกือบไหม้เลยจ้ะ ว่าก็เหลืองพอดีเลยจ้ะนี่หอม ได้แล้วจ้าจะทอดใส่มะเขือเทศจ้ะเพื่อนๆใส่หอม หายเป็นแผ่น โอ้ดีมากเลยจ้ะเพื่อน ข้าวเหนียวกำลังสิสุกจ้ะปิดไว้อีกก่อน ใส่ มันไข่เจียวไม่หน่อยค่ะ ลงสีจ้ะ ซื้อมาไว้เฮ็ดข้าวหลาม ว้าว พอดีเลยเหลืองหอมแล้ว เป็นมะเขือเทศแล้วบ่เป็นแผ่นจักหน่อย ใส่หอมพริกขางนะจ้ะ ไม่ปิ้ง เกือบไหม้เลยจ้ะ ว่าก็เหลืองพอดีเลยจ้ะนี่หอม จะทอดใส่มะเขือเทศจ้ะเพื่อนๆใส่หอม นะ แม่น้อยสิกินกับข้าวเหนียวจ้ะ แม่น้อยเบิ่งข้าวเหนียวกันว่ามันสุกไป ร้อยไข่เจียวนี่จ้า ไม่ปิ้ง เป็นข้าวเหนียวกัน ข้าวเหนียวก็ขึ้นสุก หายห่วยๆ ทอดไข่เจียวจ้าเพื่อน ใส่บักเขือเทศ ใส่หอมจ้า โอ้โหดีมากเลยจ้าเพื่อน ได้แล้วจ้า ข้าวเหนียวก็นั่งไปสุกแกปิดไว้อีกก่อน ใส่ มันไข่เจียวไม่หน่อย ทอดไข่เจียวจ้าเพื่อน ใส่บักเขือเทศ ใส่หอมจ้า เป็นข้าวเหนียวกัน ข้าวเหนียวก็ขึ้นสุก หายห่วยๆ เป็นข้าวเหนียวกัน ข้าวเหนียวก็ขึ้นสุก หายห่วยๆ เตรียมท้ายข้าวเหนียวกันจ้ะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะจ้า เกือบไหม้เลยจ้ะ ว่ากระเหลืองพอดีแล้วจ้ะนี่หอม เป็นข้าวเหนียวกัน ข้าวเหนียวก็ขึ้นสุก หายห่วยๆก็ทอดแซ่บมะเขือเทศจ้ะเพื่อนๆใส่หอม ข้าวเหนียวก็นั่งไปสุกแกปิดไว้อีกก่อน ใส่ มันไข่เจียวไม่หน่อยโอ้ดีมากเลยจ้ะเพื่อน เป็นข้าวเหนียวกัน ข้าวเหนียวก็ขึ้นสุก หายห่วยๆเจียวไม่หน่อยกันเกือบไหม้จ้ะเพื่อน เตรียมท้ายข้าวเหนียวกันจ้ะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะจ้า ทอดไข่เจียวจ้าเพื่อน ใส่บักเขือเทศ ใส่หอมจ้า โอ้ก็ทอดใส่บักเขือเทศจ้าเพื่อน ใส่หอม อืม เป็นข้าวเหนียวกัน ข้าวเหนียวก็ขึ้นสุก หายห่วยๆ ได้จ้า หายเป็นแผ่น อืม ข้าวเหนียวเตรียมท้ายข้าวเหนียวกันจ้ะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะจ้า พอดีเลยเหลืองหอมละ เป็นมะเขือเทศแล้วบ่เป็นแผ่นจักหน่อย หอมพริกขังเตรียมมาหน่อยกันเกือบใหม่จ้ะเพื่อน เตรียมมาหน่อยกันเกือบใหม่จ้ะเพื่อน อืม อืม เตรียมท้ายข้าวเหนียวกันจ้ะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะจ้า ได้จ้า ทอดไข่เจียวจ้าเพื่อน ใส่มะเขือเทศ ใส่หอมจ้า อู้ไปทอดใส่มะเขือเทศจ้าเพื่อน ใส่หอม เป็นแผ่น ไปทอดใส่มะเขือเทศจ้าเพื่อน ใส่หอม ได้จ้า ข้าวเหนียวกำลังสิสุกจ้ะปิดไว้อีกก่อน ใส่ มันไข่เจียวไม่หน่อยนะ เจียวไม่หน่อยกันเกือบใหม่จ้ะเพื่อน ได้จ้า ทอดไข่เจียวจ้าเพื่อน ใส่มะเขือเทศ ใส่หอมจ้า อู้ เตรียมท้ายข้าวเหนียวกันจ้ะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะจ้า จ้า หน่อยปิ้น ได้จ้า อืม ได้จ้า ทอดไข่เจียวจ้าเพื่อน ใส่บักเขือเทศ ใส่หอมจ้า ได้จ้า ทอดไข่เจียวจ้าเพื่อน ใส่บักเขือเทศ ใส่หอมจ้า ทอดไข่เจียวจ้าเพื่อน ใส่บักเขือเทศ ใส่หอมจ้า พอดีเลยเหลืองหอมแล้ว เป็นบักเขือ